การแข่งขันเทรด Demo 2024 by Interstellar Group แข่งเทรดเสมือนจริง เพื่อรับรางวัลเงินจริง โดยลูกค้า Broker Interstellar ทุกท่านนะครับสามารถลงทะเบียนการแข่งขันได้ทั้งลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่ครับ โดย 1 บัตรประชาชนนะครับสามารถลงทะเบียนรับสิทธิ์การแข่งขันได้เพียง 1 สิทธิ์เท่านั้นครับ ผู้เข้าแข่งขันทุกท่านนะครับจะได้รับเงินเสมือนจริงจำนวน 100,000 US ดอลลาร์ในบัญชีทดลองหรือบัญชี Demo STP บนแพลตฟอร์ม MT4 ครับ และการวัดผลผู้ชนะของเรานะครับจะวัดผลจากผู้ที่ทำกำไรได้สูงที่สุดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับตลอดระยะเวลาการแข่งขันครับ และสำหรับผู้ชนะอันดับที่ 1 ของเรานะครับจะได้รับเงินรางวัลเข้า balance จำนวน 3,000 เหรียญ อันดับที่ 2 2,000 เหรียญ และอันดับที่ 3 1,000 เหรียญครับ ลงทะเบียนได้ที่ www.fisg.com ตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคมนี้เป็นต้นไป และนี่คือ
Go, don't stop. We against the clock. Go, don't stop. We against the clock. Head held high to the north.